สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะในเรื่องของการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทาง ระหว่างจุดปลายเข็มสั้นกับจุดปลายเข็มยาว แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำในลักษณะกรณีทั่วไปมากขึ้น มาดูกันว่านะ กรณีทั่วไปมองยังไง เริ่มต้นนะเราอาจจะเริ่มต้นที่นะศูนย์นาฬิกา หรือ สิบสองนาฬิกาก็ได้นะ เข็มยาวนะเข็มสั้น จุดปลายเข็มยาวจุด B เริ่มต้นที่จุด ศูนย์สี่ เคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา จุดปลายเข็มสั้นนะ จุด A เริ่มต้นที่จุด ศูนย์สาม เคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา ในที่นี้นะขอเริ่มต้นที่ศูนย์นาฬิกานะเวลาเป็นศูนย์เริ่มต้นตรงนี้นะ จุดปลายเข็มยาวจุด B นะ จุดปลายเข็มสั้นจุด A นะ เคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกานะ เข็มยาวนะเคลื่อนที่มาตรงนี้แล้วนะเข็มสั้น เคลื่อนที่มานิดหนึ่งนะ เข็มยาวต้องเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า สมการการเคลื่อนที่ของจุด B x คือ สี่ sin สอง พาย t y สี่ cos สอง พาย t สมการการเคลื่อนที่ของจุด A จุดปลายเข็มสั้น x เท่ากับ สาม sin พายส่วนหก t y เท่ากับ สาม cos พายส่วนหก t เนี่ย การได้มาของสองสมการนี้ อธิบายไว้ในคลิป หมายเลขสองเนี่ยคลิปที่สอง ย้อนกลับไปดูได้ ต่อมานะ t มากกว่าศูนย์นะ เข็มยาวนะเคลื่อนที่มาที่จุด D เข็มสั้นเคลื่อนที่มาที่จุด A อัตราการนะเคลื่อนที่นะอัตราการเพิ่มของมุมก็คือ สอง พายเรเดียนต่อชั่วโมง อัตราการเพิ่มขึ้นของมุมนะจาก A มา C พายส่วนหกเรเดียนต่อชั่วโมง ในคลิปนี้ก็จะให้ข้อสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะ เราเริ่มต้นที่นะศูนย์นาฬิกา ไม่เหมือนกับคลิปที่สองนะคลิปที่สองอยากรู้อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะเก้าโมงเช้า เราก็ไปเริ่มต้นแถวแถวเก้าโมงเช้านะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราเริ่มต้นที่ศูนย์นาฬิกา เดี๋ยวก็สามารถตอบได้ว่าตอนแปดโมงเช้าอ่ะ อัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางมีค่าเท่าไหร่นะ อ่ะมาเริ่มต้นกันนะ B เคลื่อนที่มาที่จุด D A เคลื่อนที่มาที่จุด C ก็มองรูปสามเหลี่ยมสีแดงอันนี้นะ ระยะทางตัวนี้ก็ให้เป็น L นะ มุม ซี โอ เอ เนี่ย ซี โอ เอ อัลฟา มุม ดี โอ บี เป็นเซตา เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็นเซตาลบด้วยอัลฟาเนี่ย ซี โอ ดี นะ ต้องเป็น เซตาลบด้วยอัลฟา สามเหลี่ยม ซี โอ ดี ใช้กฎของโคไซน์ ซี ดี กำลังสองหรือ L กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเนี่ย โอ ซี กำลังสอง บวก โอ ดี กำลังสองลบ สอง โอ ซี โอ ดี cos ซี โอ ดี ซี ดี L กำลังสอง โอ ซี สามเซนติเมตร โอ ดี สี่เซนติเมตรอันนี้ก็แทนค่า สาม สี่ ไป cos เซตาลบแอลฟาเนี่ย จัดรูปออกมาแล้วนะ ต่อไปหาอนุพันธ์ทั้งสองด้านนะ อนุพันธ์เทียบกับเวลาก็เป็น สอง แอล ดี แอล by ดี ที ยี่สิบห้า ดิฟแล้วเป็นศูนย์นะ ลบยี่สิบสี่ อนุพันธ์ของ cos ได้ลบ sin เนี่ยแต่ข้างในนี้เนี่ยนะก็ต้องหาอนุพันธ์ต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะความหมายคือกฎลูกโซ่อะนะ อนุพันธ์ dl by dt นะ d theta by dt จัดรูปแล้วนะสองหารตลอดนะ ตัวนี้ก็คือสมการที่ใช้ได้ นะโดยทั่วไปละเป็นกรณีทั่วไปละนะ เพราะฉะนั้นเวลา เก้าโมงเช้าเดี๋ยวเราก็เลือกมุมให้เหมาะสมนะบ่ายสามโมงก็เลือกมุมอัลฟาเซตาให้เหมาะสม ขณะนี้เราได้สมการที่สามารถตอบกรณีทั่วไปได้แล้วนะว่า เราเริ่มต้นนะ ศูนย์นาฬิกานะ หนึ่งนาฬิกาก็เลือกมุมเซตาอัลฟา ให้เหมาะสม สองนาฬิกาก็เลือกมุมใหม่นะเก้าโมงเช้าก็เลือกมุมเซตาอัลฟานะ มาดูในส่วนของ d theta by dt กันนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของเนี่ยมุม เข็มยาวเดินเร็วนะสองพายเรเดียนต่อชั่วโมง d theta by dt สองพายเรเดียนต่อชั่วโมง เข็มสั้นเดินช้านะสองพายต้องหารสิบสองส่วน ก็เหลือพายส่วนหกเรเดียนต่อชั่วโมง กติกาการวัดมุมนะ เราต้องวัดมุมออกจากแกน y หรือแขนของมุม โอ เอ โอ บี นะ เอ โอ ซี วัดออกจาก โอ เอ มายัง โอ ซี ตามเข็มนาฬิกามีค่าเป็นบวก บี โอ ดี นะวัดออกจาก โอ บี มายัง โอ ดี ตามเข็มนาฬิกามีค่าเป็นบวก นี่คือข้อตกลงในการวัดมุม นะแทนค่านะอันนี้ก็ ความเร็วนะอัตราการเพิ่มมุมของเข็มยาวอัตราการเพิ่มมุมของเข็มสั้น แทนค่าลงมาในนี้ละนะสองพาย ลบพายส่วนหกนะ ก็แปลว่านะสมการนี้ใช้อธิบายอัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางระหว่าง จุดปลายเข็มสั้นกับจุดปลายเข็มยาวเนี่ย L กำลังสองมีค่าเท่าไหร่เนี่ยก็แทนค่า สองสูตรนี้เนี่ย ตอบคำถามกรณีทั่วไปได้ละ ในสองคลิปที่ผ่านมานั้นนะเรายกตัวอย่างเป็นเก้านาฬิกานะ อาจจะมองเป็นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ได้นะ เรามาดูกันว่าตอนที่เป็นยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มุมเซตานะมีค่าเป็นสองพาย แอลฟาคือสามพายส่วนสอง L เป็นห้านะ ระยะทางระหว่างจุดปลายนะก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็ได้นะเข็มสั้นสาม เข็มยาวสี่ตั้งฉากกันด้านตรงข้ามมุมฉากก็ห้านะ เอาสูตรมาใช้เลย L dl by dt เท่ากับ ยี่สิบสอง พายคูณไซน์เซตาลบแอลฟาเห็นไหมนี่คือสูตรที่ใช้ได้เลยเนี่ย เพียงแต่เลือกมุมเซตากับแอลฟาให้ถูกต้อง เซตาคือสองพายแอลฟาคือสามพายส่วนสอง จัดรูปแล้วนะก็ได้ dl by dt นะ ยี่สิบสองพายส่วนห้าเซนติเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหารด้วยหกสิบก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบพายเซนติเมตรต่อนาทีนะ มาดูกติกาการวัดมุมอีกครั้งหนึ่งนะ A O C เราต้องวัดจากนี่มาวนมา สามพายส่วนสอง กติกาการวัดมุมนะ B O D เนี่ยหนึ่งรอบคือสองพาย ตัวอย่างต่อไป สิบห้านาฬิกานะหรือบ่ายสามโมง เลือกนะเซตาเป็นสองพาย แอลฟาเป็นพายส่วนสอง L ตัวเดิมห้าเซนติเมตร แทนค่าลงไปในสมการนี้แล้วนะ จัดรูปแล้วก็กลายเป็น ห้า dl by dt เท่ากับ ลบ ยี่สิบสอง พาย มันย้ายข้างมาก็ได้อัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางระหว่างจุดปลายเข็มสั้นกับจุดปลายเข็มยาวมีค่าเป็น ลบ ยี่สิบสอง พายส่วนห้าเซนติเมตรต่อชั่วโมง หารด้วยหกสิบก็กลายเป็นนะ ลบ สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบพายเซนติเมตรต่อนาที นะการเลือกมุมนะ A O C นะจากแขนของมุมจากนี่มาที่นี่ พายส่วนสองนะ B O D วนหนึ่งรอบ สองพาย สิบแปดนาฬิกาเนี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่สามแล้วนะ สิบแปดนาฬิกา เซตาคือ สองพายแอลฟาเลือกเป็นพาย แทนค่าในสูตรนี้แล้ว นะ ห้า dl by dt เท่ากับศูนย์นะ อัตราการเปลี่ยนแปลงมีค่าเป็นศูนย์นะ ความหมายก็คือนะ ระยะทางไกลสุดนะของจุดปลายเข็มสั้นกับจุดปลายเข็มยาวมันก็เกิดอยู่ที่ตอน สิบแปดนาฬิกาหรือไม่ก็หกนาฬิกา อัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางมีค่าเป็นศูนย์ มาดูการเลือกมุมอีกครั้งหนึ่งนะ A O C นะ วนมาที่นี่ อัลฟาคือพาย B O D วนมาหนึ่งรอบคือสองพายเนี่ย นะถ้ามีนักเรียนเลือกเป็นศูนย์องศาจะถูกไหม ถ้ามีนักเรียนเลือกเป็นสี่พายจะถูกไหมเนี่ย ก็ลองแทนค่าดูเนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ย เก้านาฬิกาหรือสามทุ่มเนี่ย บ่ายสามโมงหรือสิบห้านาฬิกาเนี่ย หกโมงเย็นหกโมงเช้า เราต้องมานั่งเลือกมุมแอลฟากับเซตาให้สอดคล้องสภาพจริง แล้วค่อยหาอัตราการเปลี่ยนแปลงนะ ก็มีคำถามนะเตรียมไว้สำหรับคลิปถัดไปก็คือ เราอยากจะแทนค่าเวลาและได้คำตอบเลยเนี่ยตัวอย่างเช่น เราเริ่มต้นการเคลื่อนที่ตอนศูนย์นาฬิกา พอหกโมงเช้า แทนค่า t นะแทนค่าเวลาเป็นหกชั่วโมง และได้คำตอบเลยมีสูตรไหมนะ เริ่มต้นเคลื่อนที่ตอนเนี่ย ศูนย์นาฬิกาเนี่ยพอตีสามแทนค่า t เป็นสาม นะ และได้คำตอบเลยนะเราอยากได้สูตรแบบนั้นจะมีไหม คำตอบก็คือ มี ลองฝึกทำดูนะหรือไม่ก็ติดตามคลิปต่อไป เนื้อหาในคลิปนี้ก็ พอแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ